ถุงใต้ตาลึกจะแก้ยังไงให้เรียบเนียนขึ้นโดยไม่ต้องผ่าตัด ใครมีปัญหาถุงใต้ตาเหมือนกัน ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีด้วยนะ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
กี่ปีแล้วที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตามา
ประมาณสองสามปีแล้วค่ะ
นะ
สีมันจะเหมือนแพนด้าค่ะช้ำๆต้องเป็นชั้นๆนะคะ
นะเมื่อกี้เล่าให้หมอฟังว่าก่อนเจอหมอซีเคยไปยิงอะไรมาบ้างนะ
HIFU Thermage ค่ะฟิลเลอร์ใต้ตาด้วยอะค่ะมันไม่เห็นความต่างค่ะ
อ่า นะ
มันไม่รู้สึกว่าฉีดอะฉีดแล้วก็ยังเหมือนเดิม
อ่า มาเจอหมอซีครั้งแรกนี่คือเจอในช่องทางไหนบ้างครับ
research เอ่อเรื่องเกี่ยวกับซ่อมแซมผิวชั้นผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วนมาเจอกันใน
อืม อืม
TikTok ค่ะ
อ๋อ
ชอบค่ะ ชอบรู้สึกว่าได้ความรู้แบบเทียบกับที่ทำมาแล้วครั้งนี้ได้ความรู้แล้วก็รู้ว่าการซ่อมแซมผิวเนี่ยมันจำเป็น
อ๋อ
อยากได้ผิวที่มันแบบอิ่มฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนในรูปที่คนไข้จริงของคุณหมออะ
อืม อ๋อโอเค
แล้วก็บางเคสที่ที่ดูแล้วแบบแตกต่างอะค่ะ
อ่า อ่า
เห็นชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
เออวันนี้ที่หมอซีซ่อมผิวแล้ววางฟิลเลอร์ที่ขอบกระดูก ผลลัพธ์มันต่างกันยังไงบ้างเออถุงใต้ตา
ถุงใต้ตาหายไปเลยค่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะดีขึ้นเยอะขนาดนี้
อ๋อ
<laughs> คิดว่ามันจะยังเป็นถุงอยู่ แล้วแบบเมื่อกี้ดูแล้วมันหายไปเลยค่ะจากที่เป็นถุงสองชั้นคือมันอิ่มฟูขึ้นนะคะ
อ๋อ เออผิว อ๋อ
มันไม่เหี่ยวอะ
เออ
ลดไปประมาณสิบปีได้ค่ะอายุ
โอ้โห สุดยอดเลย
น้องแก้มดีขึ้นเยอะมากค่ะ
ชอบเลยเนอะนะครับ
ชอบ
นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาตนะครับเคสนี้เนี่ยคนไข้ไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วปรากฏถุงใต้ตามันยิ่งโบลึกกว่าเดิมหมอนั่งยิงซ่อมผิวเป็นชั่วโมงเลย กว่าผิวคนไข้จะฟูขึ้น แล้วเวลาผิวฟูขึ้นเนี่ยเราฉีดฟิลเลอร์เราไม่ต้องไปอัดเข้าไปในถุงใต้ตาครับ หมอใช้ฟิลเลอร์วางบริเวณขอบกระดูกนะนะแล้วฟิลเลอร์หมอใช้อย่างดีนะวันนี้หมอใช้ Belotero ของสวิสหมอซีจะไม่ใช้ยาหิ้วยาปลอมกับโบฟิลเลอร์เกาหลี ราคาถูกแค่ไหนไม่ใช้ใช้ตัวท็อปเลย แต่ว่าคนไข้หมอจองโควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มานะครับ เอาเงินที่ต้องจ่ายค่าตัวดาราค่าโฆษณามาเพิ่มวงเงินให้คนไข้นะช่วยประหยัด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะถุงใต้ตาเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มคนไข้เรียบเนียนขึ้น ผิวเด้งมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ขอให้เน้นการซ่อมผิวชั้นบนก่อน นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาตนะครับนะเวลาที่ผิวชั้นบนเราหย่อนครับใต้ตาจะโบร่องแก้มลึกมุมปากตก เคสนี้หมอนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง เวลาที่ผิวชั้นบนเด้งนะครับ ใต้ตาก็จะเรียบเนียนขึ้น ร่องแก้มจะเรียบเนียนขึ้น มุมปากจะยกสวย อ้าว ใครอยากได้โควต้าประหยัด budget เหมือนคนไข้หมอวันนี้ save สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอนะ ต้องเลื่อนขึ้นไปจะเจอปุ่มเขียวๆให้ add ไลน์เห็นไหมใครเจอปุ่มเขียวๆให้ add ไลน์กด double click จ้ะให้ทักหาแอดมินหมอตอนนี้ได้เลยนะครับ แล้วใคร add ไลน์มาทัน ใครฝากชื่อเบอร์โทรทัน ไปบอกแอดมินเลยขอโควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ gift voucher freeze ไขมันด้วยความเย็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟรี ฝากช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับ